ก่อนหน้านี้ครับเพื่อนผมคนหนึ่งครับได้เสนอซีรีส์ชุดหนึ่งมาครับชื่อว่า American Horror Story ครับชุดตอนที่ใช้ชื่อว่า Roanoke ครับและเหมือนว่าไอ้ตัวเมืองที่ชื่อว่า Roanoke เนี่ยมันจะมีอยู่จริงครับและเป็นปริศนาการหายสาบสูญไปของคนทั้งเมืองเลยครับจุดประกายทำให้ผมต้องไปดูซีรีส์นี้เพื่อหาข้อมูลครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักซีรีส์นี้มาก่อนนะครับผมจะอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับซีรีส์นี้กันนะครับมันจะเป็นซีรีส์สยองขวัญนักแสดงส่วนใหญ่จะเป็นชุดเดิมครับและจะมีธีมที่เปลี่ยนไปในแต่ละปีครับซึ่งสำหรับคอหนังสยองขวัญแล้วพลาดไม่ได้เลยครับซึ่งผมเองก็เป็นแฟนคลับอยู่แล้วด้วยครับแต่ก็เพิ่งมาย้อนดูในชุดตอนนี้เช่นกันครับซึ่งแน่นอนว่าเพิ่งจบมาสดๆร้อนๆครับเพราะว่าอยากรู้เกี่ยวกับ Roanoke ครับปริศนาเมืองหายที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้ครับว่ามันมีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนแล้วผมขอ spoil กันตรงนี้เลยครับว่ามันเกี่ยวกันแค่ชื่อเฉยๆครับที่เหลือก็คือความบันเทิงล้วนๆครับและก่อนที่เราจะออกนอกเรื่องไปไกลเกินกว่านี้ครับและกลายเป็นช่องรีวิวหนังไปพบกับเรื่องราวในวันนี้ครับ Roanoke ปริศนาเมืองหายครับก่อนอื่นเลยครับเรามาขอพูดถึงการตั้งอาณานิคมกันก่อนนะครับในทวีปอเมริกานะครับการตั้งรกรากและการตั้งถิ่นฐานเดิมของผู้คนในยุคนั้นเนี่ยต้องต่อสู้ฆ่าฟันกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับเพื่อขยายอำนาจให้แก่ประเทศนั้นๆเมื่อได้รับชัยชนะครับเรื่องราวของเราครับเริ่มต้นจากปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ครับพระราชินีอลิซาเบธที่หนึ่งครับแห่งอังกฤษครับมอบหมายให้เซอร์วอเตอร์ลาเล่ครับจัดหาพื้นที่ตั้งอาณานิคมแห่งใหม่ที่ชื่อว่า Roanoke ครับการออกสำรวจนั้นครับได้เริ่มต้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสี่ครับจนถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ครับนำโดยเซอร์ริชาร์ดเกรนวิลครับจำชื่อนี้ไว้นะครับและไอตัวเกาะนี้ครับมีชนชาวพื้นเมืองอยู่แล้วครับและชนชาวพื้นเมืองนี้เขาเรียกเกาะนี้ว่า Roanoke ครับช่วงแรกก็ดีอยู่ครับมีการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างคนนอกกับคนภายในเกาะกันอยู่ครับแต่ต่อมาครับคุณเซอร์ริชาร์ดของเราก็ได้จุดชนวนที่เลวร้ายที่สุดขึ้นมาครับนั่นคือท่านเซอร์ริชาร์ดของเรานั้นได้สังหารหัวหน้าเผ่าทิ้งครับทำให้เกิดความบาดหมางตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับการเกิดสงครามเล็กๆนี้เริ่มรุนแรงขึ้นครับจนเสบียงเริ่มหมดทำให้เซอร์ฟรานซิสเดรกครับผ่านมาที่อาณานิคมพอดีครับเลยเป็นโอกาสที่ให้คนในอาณานิคมเนี่ยขอกลับไปอังกฤษด้วยครับและทิ้งสงครามที่เกิดขึ้นไว้เบื้องหลังครับและเซอร์ริชาร์ดของเราก็กลับไปด้วยนะครับหัวหอกของชนวนสงครามนั้นเขาบอกว่าจะไปเตรียมเสบียงและจะกลับมาครับและสั่งให้ทหารจำนวนหนึ่งเฝ้าอาณานิคมนี้ไว้ครับและนี่เป็นการหนีออกจากเกาะครั้งแรกนะครับสำหรับการสำรวจครั้งต่อมาครับเริ่มต้นในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ดครับมีการสำรวจอาณานิคม Roanoke อีกครั้งครับนำโดยคุณจอห์นไวท์ครับพระเอกของเราในเรื่องนี้ครับโดยมีผู้คนจำนวนหนึ่งร้อยสิบห้าคนครับทั้งเด็กชาวบ้านก็มาด้วยนะครับรวมถึงทหารด้วยครับพอไปถึงครับคุณจอห์นไวท์ครับพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชนชาวพื้นเมืองครับแต่ก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดครับทำดีแค่ไหนครับสุดท้ายก็ได้ลูกธนูมีดดาบมาครบเลยครับทำให้ความขัดแย้งก็ไม่มีวี่แววว่าจะสิ้นสุดลงเลยครับจากนั้นครับมีการลอบสังหารเกิดขึ้นกับคนใน Roanoke ครับทำให้จอห์นไวท์หาหนทางแก้ไขความขัดแย้งเหล่านี้ครับจึงทำให้เขาต้องกลับไปที่อังกฤษครับเพื่อขอความช่วยเหลือและหาทางแก้ไขก่อนที่คุณจอห์นไวท์จะจากไปครับเขาได้บอกกับผู้คนเขาไว้ว่าถ้าอยู่ไม่ได้เนี่ยให้ทิ้งข้อความไว้นะสลักชื่อจุดหมายที่จะไปหรือที่ที่จะอพยพไปที่ไหนก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้ครับและขณะที่เขากำลังกลับอังกฤษนั้นครับระหว่างนั้นเองเกิดสงครามระหว่างอังกฤษกับสเปนครับ ทำให้การเดินทางกลับ Roanoke นั้นของคุณจอห์นไวท์ครับล่าช้าไปถึงสามปีครับถึงแม้จะล่าช้าครับแต่คุณจอห์นไวท์ครับก็ไม่ผิดสัญญาครับคุณจอห์นไวท์ได้กลับมาที่ Roanoke อีกครั้งครับพร้อมกับคำสัญญาของเขาครับไม่ว่าจะเป็นทหารอาหารเสบียงทุกอย่างที่คนของเขาต้องการครับแต่เขากลับพบว่าอาณานิคมแห่งนี้หายไปครับว่างเปล่าไร้ผู้คนมีเพียงอักษรบนต้นไม้เท่านั้นที่สลักคำว่าโคอาโทนครับโคอาโทนที่สลักไว้เป็นชื่อของเกาะทางตอนใต้ของ Roanoke ครับเป็นเกาะที่มีอุปสรรคร้อยแปดอย่างครับทำให้คุณจอห์นไวท์คิดว่าขนาดเขาที่มีทั้งเรือและเสบียงพร้อมขนาดนี้ยังไปไม่ถึงสักทีครับเขาจึงล้มเลิกที่จะไปเกาะนี้ครับในท้ายที่สุดครับเรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับหลักฐานต่างๆที่พบไม่เพียงพอต่อการสืบหาครับหลงเหลือไว้เพียงความลึกลับสืบเนื่องมาถึงปัจจุบันครับเกาะใหม่และเกาะเก่าครับหลังจากนี้ที่เงียบหายกันไปครับมีผู้คนไปสำรวจนะครับแต่ก็ไม่พบข้าวของหรือหลักฐานที่ยืนยันได้เลยว่ามีผู้คนอาศัยอยู่ครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับคุณจอห์นไวท์ครับพยายามตามหาชาวอาณานิคมของเขาครับแต่ระหว่างทางก็เกิดอุปสรรคมากมายครับสุดท้ายเขาเสียชีวิตในอีกไม่กี่ปีต่อมาครับและการค้นหาชาวอาณานิคมของเขาก็ถูกยกเลิกไปหลังจากนั้นครับผมขอทิ้งทฤษฎีที่น่าสนใจไว้หน่อยละกันครับอันนี้เป็นทฤษฎีที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับทฤษฎีแรกครับอาจจะมีการเมืองภายในครับทะเลาะกันหรือขัดแย้งกันครับทำให้ผู้คนนั้นเกิดสงครามเล็กๆกันภายในเมืองกันเองครับทฤษฎีที่สองครับถูกชนเผ่าโจมตีครับจนหายไปหมดเอ่ออาจจะมีกินคนไหมนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ และทฤษฎีที่สามครับหรือจริงๆแล้วชุมชนนี้อาจจะไม่ชอบคุณจอห์นไวท์ครับแล้วก็เขียนว่าโคอาโทนหลอกให้เขาไปเกาะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับทฤษฎีที่สี่ครับหรือจะเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นภัยแห้งแล้งน้ำท่วมหรือว่ากาฬโรคต่างๆอะไรอย่างนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วเสบียงอาจจะหมดแล้วก็กินคนกันเองอันนี้มาทฤษฎีกินคนอีกแล้ว ทฤษฎีที่ห้าครับอาจจะหนีไปจากเกาะจริงๆแล้วครับแต่ไม่มีใครตามหาหรือเจอพวกเขาครับก็ทำให้เป็นปริศนากันต่อไปครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาฟังเรื่องราวที่ช่องเล็กๆของพวกเรานะครับที่ชอบพูดคุยสามารถพูดคุยหรือนำเสนอเรื่องราวต่างๆได้ที่ในช่อง iTalk เลยนะครับเพราะการพูดคุยเป็นเรื่องที่สนุกครับและก่อนจากลากันไปถ้าเพื่อนมีทฤษฎีไหนที่น่าสนใจหรืออยากพูดคุยกับเราสามารถพูดคุยได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณครับ